สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเก่งลายพรางทนไม่ไหวบุกหานิกกี้หลังลูกสาวไลน์มาบอก เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังนิกกี้โดนแล้วเก่งลายพรางติ๋มติ๋มสักหน้ากันเบิ้ลคนในนั้นรู้กันพอลบหน้ามันเจียมเจียมนิกกี้ ณฉัตรพาโต้งคลองเตยมาพูดถึงเก่งลายพรางคนซี้กันถามว่าความสุดของเก่งลายพรางเต็ม10เอาไปแค่2พอถามว่าเทียบกับเราใครติ๋มต้องบอกผมนี่แหละติ๋มเอ้าไหนบอกไม่กลัวนิกกี้ประกาศอยากกระชับความสัมพันธ์กับเก่งลายพรางผ่านทางลูกสาวทดสอบว่าพ่อเก่งห่วงน้องจูนวัย20 ปีลูกสาวแค่ไหนแล้วเก่งลายพรางดุไหมโดยวางแผนนัดน้องจูนมาถ่ายรายการแล้วแกล้งเล่นนิกกี้ถามน้องจูนพ่อเก่งอายุ39 ปีถือรุ่นไหมถ้าเรียกเก่งลายพรางก้าวร้าวไหมน้องจูนบอกว่าไม่แน่ใจก่อนให้น้องจูนไลน์บอกพ่อว่าวันนี้มาถ่ายรายการกับนิกกี้มันบอกว่าเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวตัดทิ้งได้เพราะมันบอกว่ามันให้ก้อยเห็นไม่ได้เหมือนกันงานนี้เก่งลายพรางมีเดือดเริ่มไม่พอใจไลน์กลับไปหาลูกสาวถามว่าให้พ่อไปตบมันเลยไหมส่งโลให้พ่อหน่อยเดี๋ยวเจอกันพร้อมทั้งส่งเสียงผ่านไลน์มาบอกว่านิกกี้โดนแน่ไม่นานเก่งลายพรางยกพวกบุกถึงร้านทำเอานิกกี้ถึงกับติดอ่างยกมือไหว้โดนลากออกมาเลยจนโกบอยต้องออกมาช่วยเจรจาไม่รอดโดนตบเลยก่อนเก่งลายพรางจะหันไปถามลูกสาวว่าถ่ายรายการจริงหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ